الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن العظيم إذ قال إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره صدق الله العظيم. ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลาย ผมขอเตือนตัวเองแล้วก็ท่านพี่น้องที่มาร่วม ละหมาดยุมะห์ทุกท่านนะครับให้ ยำเกรงต่อเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะการยำเกรงต่ออัลลอฮฺนั้นจะทำให้เรา ได้รับความสำเร็จในการใช้ชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ และได้รับความสำเร็จเมื่อเราไปยืนต่อหน้าเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านพี่น้องครับคุตบะห์วันนี้นั้นผมนำเอาซูเราะห์ซันซะละห์ นะซูเราะห์ซันซะละห์มาอธิบาย เพื่อสร้างความเข้าใจ กับพวกเรานะครับ ซึ่ง ซูเราะห์ซันซะละห์นั้น มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด8อายะห์ด้วยกัน เป็นซูเราะห์ที่ ประทานที่ นครมักกะห์ นะซูเราะตุลมักกียะห์ แต่ก็อาจจะมีทัศนะของนักวิชาการบางท่านบอกว่า นะซูเราะห์นี้ประทานที่ นครมะดีนะห์ เราจะเห็นว่าใน ซูเราะห์ซันซะละห์นั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้แจ้ง ได้บอกให้เราทุกคนได้ รับรู้ถึง เหตุการณ์ในอนาคตข้างหน้า นั่นก็คือเหตุการณ์วันกิยามะห์ นะเหตุการณ์ต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นในวันกิยามะห์ ซึ่งเป็นอนาคตที่ทุกคนได้เรียนรู้ นะทุกคนได้รับทราบจากอัลกุรอาน และแน่นอนนะครับ มันเป็นเรื่องของอะกีดะห์ มันเป็นเรื่องของหลักศรัทธา เพราะการศรัทธาต่อวัน อาคิเราะห์วันกิยามะห์นั้นมันเป็นรุกลหนึ่งจาก รุกลอีมาน เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ก็จะอธิบายเพื่อให้เกิดความเข้าใจ นะได้เข้าใจถึงการเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงเล่าไว้นะครับ มีหะดีษบทหนึ่งที่บอกถึงความ ประเสริฐของซูเราะห์อัลซัลซะละห์ซึ่งรายงานโดยท่าน อาลีรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ท่านอาลีบอกว่ากอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มันกอรออะ อิซาซุนซิละติลอัรฎุซินซาลาฮา กะมันกอรออะอัลกุรอานกุลละฮู ท่านอาลีรายงานบอกว่าแท้จริงท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ใครก็แล้วแต่ที่อ่านซูเราะห์นี้อิซาซุนซิละติลอัรฎุซินซาลาฮานะครับอ่านซูเราะห์นี้4ครั้ง นะอ่านซูเราะห์นี้4ครั้งเท่ากับเขา อ่านกุรอานหนึ่งเล่ม นะมีผลเท่ากับการอ่านกุรอานหนึ่งเล่ม นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของความประเสริฐของซูเราะห์อัลซัลซะละห์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เริ่ม โองการบอกว่าอิซาซุนซิละติลอัรฎุซินซาลาฮา เมื่อแผ่นดินถูกให้ไหว เป็นการไหวอย่างสั่นสะท้าน นะครับ อัลลอฮ์บอกกับเราแจ้งกับเราว่า นะแผ่นดินจะสั่นไหวอย่างสั่นสะท้าน เป็น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันกิยามะห์เมื่อ อิสรอฟีลได้เป่าสังครั้งแรก เมื่ออิสรอฟีลได้เป่าสังครั้งแรก นะแผ่นดินจะสั่นไหวซึ่งเรา ในดุนยาเนี่ยเวลาสั่นไหวเราวัด ได้5ได้6ได้7นะมันก็ทำให้ ตึกบางตึกล่ม แต่เหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยมันในดุนยานี่มัน เล็กน้อยเมื่อเทียบกับเหตุการณ์ที่อัลลอฮ์เล่าไว้ในกุรอาน เวลาที่อัลลอฮ์เล่าถึงสั่นไหวเนี่ยมันสั่นไหวไปหมด และไม่ได้แผ่นดินสั่นไหวอย่างเดียว มันหมายถึงในจักรวาลทั้งหมด ร่วงหมด ท้องฟ้าแตก นะดวงอาทิตย์ดับแสง ทุกอย่าง หมด ทุกอย่างพินาศหมดเพราะมันเป็นเหตุการณ์ที่ บ่งบอกถึงการเกิดวันกิยามะห์ ในซูเราะห์อื่นนะในซูเราะห์อัลอินฟิตารอัลลอฮ์บอกว่าอิซัสสมาอุนฟะตรัตวะอิซัลกะวากิบุนตัสรัตวะอิซัลบิฮารุฟุจจิรัต วะอิซัลกุบูรุบะซิรัต อัลลอฮ์บอกว่าเมื่อชั้นฟ้านั้น ได้แตกแยก และ ดวงดาวได้หล่นกระจาย และ ทะเลก็ถูกให้เอ่อล้น และกูโบสก็ถูกพลิกกลับ อันนี้อยู่ในซูเราะห์อัลอินฟิตอร นี่คือสภาพเหตุการณ์ในวันกิยามะฮ์ และอีกในซูเราะห์หนึ่งในซูเราะห์อัตตักวีรอัลลอฮ์บอกว่าอิซัชชัมซุกูวิรัต วะอิซันนุญูมุนกะดะรัตวะอิซัลญิบาลุซุยรัต เมื่อดวงอาทิตย์ได้ถูกม้วนให้ดับแสงลง และ ดวงดาวหล่นกระจาย และภูเขาก็ถูกเคลื่อนย้าย สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่อัลลอฮ์อธิบายอัลลอฮ์แจ้งให้ทราบ เป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในวันกิยามะห์ ซึ่งเรายังไม่เคยเจอแต่ก็จะต้องเจอ มันเป็นเรื่องของการศรัทธา ที่อัลลอฮ์บอกไว้ นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือ สิ่งที่นะ จะต้องได้พบ นะ เราจะเห็นว่าเมื่อแผ่นดินไหวแล้ว อัลลอฮ์บอกว่าไงว่าอัครจติลอัรดุอัสกอละฮา แผ่นดินมันจะได้ระบายของหนักออกมา ระบายอะไรออกมาครับ นักวิชาการบอกว่ามันระบายออกมาก็คือ คนตายที่อยู่ใต้แผ่นดิน จะพุ่งออกมาจากแผ่นดิน และ ขุมทรัพย์ต่างๆที่ถูก ซ่อนไว้ใต้ดินก็จะพุ่งออกมา แต่ในสภาพ ในวันกิยามะฮ์ ไม่มีคนหนึ่งคนใดสนใจเรื่องทรัพย์ ไม่มีใครสนใจนะเรื่องทองเรื่องอะไรต่างๆไม่มีคนใครสนใจแต่ทุกคนวุ่นอยู่กับเรื่องตัวเอง ว่าตัวเองจะมีสภาพเป็นอย่างไร จะโดนอะไร ทุกคนวุ่นวายอยู่กับชีวิตของตัวเองเมื่อมาเจอเหตุการณ์ในวันกิยามะห์ เราจะเห็นว่าในอายะกุรอานอีกต้นหนึ่งอัลลอฮ์บอกว่ายาอัยยูฮันนาสุตตะกูร็อบบะกุมอินนะซันซะละตัสซาชัยอุนอาซีม โอ้ มนุษย์ทั้งหลายจงยำเกรงต่อ พระเจ้าของเจ้า แท้จริงการสั่นไหวของวันกิยามะฮ์นั้น มันเป็นเรื่องใหญ่หลวง เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหล่านี้นะครับมันเป็นเหตุการณ์ที่อัลลอฮ์ ได้บอกกับเรา และเราก็ต้องศรัทธาเราก็ต้องเชื่อว่ามันต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ เสร็จแล้ว อัลลอฮ์บอกต่อบอกว่าวะกอลัลอินซานุมาลาฮา มนุษย์จะกล่าวขึ้นว่า นะเกิดอะไรขึ้น มนุษย์จะกล่าว ว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแต่มนุษย์ในที่นี้หมายถึงใครครับหมายถึงบรรดาผู้ที่ปฏิเสธการศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะเขาไม่รู้เรื่องราวว่าวันกิยามะห์มันจะเป็นยังไงอะไรยังไงเขาไม่รู้ คนกาเฟรคนมุชริกคนที่ปฏิเสธต่ออัลลอฮ์จะไม่รู้ นอกจากคนที่ ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เขาก็ได้รับทราบ ข้อมูลต่างๆในเรื่องวันกิยามะฮ์มาแล้วแต่คนที่ ไม่ศรัทธานั้นก็ไม่รู้ เวลามันเกิดเหตุการณ์เขาจึงตระหนกตกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยด้วยความตกใจนะครับ เพราะฉะนั้น อัลลอฮ์จึงแจ้งบอกว่า เมื่อเกิดอย่างนี้แล้วเนี่ย นะอัลลอฮ์ได้บอกในอายะที่4บอกว่าเยามาอิซินตุฮัดดิซุอัคบารอฮา วันนั้น นะในวันนั้น แผ่นดินมันจะบอกข่าวคราวของมัน หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าในวันนั้นเนี่ย นะแผ่นดินมันจะแจ้งให้ทราบว่า ในโลกดุนยาเนี่ย มีใครทำอะไร บ้าง มีใครเดินไปบนแผ่นดินแล้วทำอะไรบ้าง นะ แผ่นดินมันจะแจ้งอ้าวนายก เดิน มามัสยิด ยะฮยาอิสลามทุกวันศุกร์ มันก็แจ้งให้อัลลอฮ์ทราบ นายขอ บริจาคให้กับ มัสยิด มันก็แจ้งให้อัลลอฮ์ทราบ ใครที่ทำความดีทั้งหลายที่มาเดินไปบนหน้าแผ่นดินแผ่นดินจะแจ้งกับอัลลอฮ์ว่านายคนนู้นทำดีนายคนนี้ทำดีนาย ส่วนคนที่ทำความชั่ว แผ่นดินก็จะแจ้งอีกเหมือนกันนายนี้ไปทำซีนาเดินไปนู่นไปคลองตันเดินไป แถวไหนไปเสพยาเสพติดมันก็บอกกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแผ่นดินมันพูดได้ที่มันพูดได้เพราะอะไรครับบิอันนะร็อบบะกะอูฮาละฮา ที่แผ่นดินมันพูดได้เพราะว่ามันได้รับบัญชาใช้จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺให้มันพูดในวันนั้น ในวันกิยามะห์ เพราะฉะนั้นอัลลอฮฺแจ้งไว้ในกุรอานอีกบอกว่า อัลเยามะนัคติมุอะลาอัฟวาฮิฮิม วะตุกัลลิมุอัยดีฮิม วะตัชฮะดุอัรจุลฮุมบิมากานูยักซิบูน อยู่ในซูเราะห์ ยาซีนนะครับ อัลลอฮ์บอกว่าวันนั้น อัลลอฮ์จะปิดปากเรา วันกิยามะห์ ปากคนจะถูกปิด วะตุกัลลิมุอัยดีฮิม มือของเขาจะพูดได้ อวัยวะในร่างกายของเขาจะพูดได้ พูดแทนปาก วะตัชฮะดุอัรจุลฮุม เท้าของพวกเขาก็จะเป็นพยาน ในวันกิยามะห์ปากเราพูดไม่ได้ แต่มือพูดแทนเท้าก็จะเป็นพยาน มือบอกว่าฉันไปลัก ของชาวบ้านมาเท้าก็บอกฉันเป็นพยานฉันเดินไป เช่นเดียวกันมันก็จะบอกว่าเอ้ย มือมันบอกว่าฉันบริจาคเท้ามันก็จะบอกว่าฉันเดินไป มันจะเป็นพยาน บิมากานูยักซิบูนในสิ่งที่เขาได้ประพฤติปฏิบัติได้กระทำ เพราะฉะนั้นนะครับท่านพี่น้องครับเราทำไว้อะไรไว้ในโลกดุนยานี้ เราอาจจะหลบคนที่เรากลัวเขาอะว่าอย่างง่าย เราอาจจะหลบได้ นะไอ้เวลาเราไอ้ทำความดีเราไม่หลบหรอกแต่เวลาทำความชั่วเนี่ยเราหลบก็ดีอะหลบก็ดีแต่ว่าเวลาหลบจริงๆแล้วเนี่ย ในวันกิยามะห์มันจะถูกเปิดเผยหมด ว่านายนี้ไปทำนู่นนายนี้ไปทำนั่นนายนี้ไปทำนั่นจะถูกเปิดเผยหมด นั่นเป็นสิ่งที่เป็นความเป็นธรรม เป็นความยุติธรรมที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แจ้งให้เราทราบ เพราะโดยนิสัยของมนุษย์ ปากเนี่ย นะปากของคนเรานี่ชอบโกหก นะชอบโกหก เพราะฉะนั้นอัลลอฮ์จึง ปิดปากในวันนั้นโดนปิดปากแต่อวัยวะในร่างกายเราจะพูดแทนเราและแผ่นดินมันก็จะพูดนะครับ เราจะเห็นว่านะจากเหตุการณ์เหล่านี้นะครับ นะก็ อัลลอฮ์มากล่าวไว้ในอายะห์ที่6อีกบอกว่า เยามะอิซิยัสดุรุนนาสุอัสตาตัลลิยุเราอะมาละฮุม ในวันนั้นมนุษย์จะกระจายออกเป็นหมู่ๆเพื่อพวกเขาจะได้ถูกให้เห็นผลงาน นักตัฟซีรอธิบายบอกว่า พวกเขาเนี่ยจะกระจายออกจากทุ่งมะฮชัด นะเวลาหลังไปจากไปทุ่งมะฮชัด ไปถูกสอบสวนแล้วเนี่ยก็จะกระจายออกมาเป็นหมู่ๆเพื่อเดินเข้าสู่สวนสวรรค์คนที่ทำความดีก็จะได้เดินเข้าสู่สวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนที่ทำความชั่วก็จะเดินลงสู่นรก นั่นเป็นการอธิบายของนักตัฟซีรได้อธิบายไว้ ซึ่งในนักวิชาการคนหนึ่งบอกว่ายันซอริฟูนะมินเมากิฟิลฮิซาบมุตฟัรริกีนะฟะอาคิรซาตัลญะมีนอิลัลญันนะฮ์วะอาคิรุชชิมานอิลันนารยะดาอะฮามินัลญันนะฮ์อวินนาร นักวิชาการอธิบายบอกว่าพวกเขาเหล่านั้นจะผินจาก ที่ทุ่งมะฮชัดทุ่งแห่งการสอบสวนกระจัดกระจายโดย ผู้ที่เอาบัญชีด้านขวาจะเดินเข้าสู่สวนสวรรค์ และผู้ที่เอาบัญชีด้านซ้ายจะเดินเข้าสู่ขุมนรกเป็นการตอบแทนที่ ยุติธรรม เป็นการตอบแทนที่ยุติธรรมเพราะฉะนั้นท่านน้องครับ เราจะเห็นว่า ด้วยความยุติธรรมของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะเวลาเราทำความดีมาเลกาที่อยู่ด้านขวาก็คอยบันทึกอยู่แล้ว เรามีบันทึกอยู่แล้ว เวลาทำความชั่ว มาเลกาอยู่ด้านซ้ายก็คอยบันทึกอยู่แล้ว นี่ความยุติธรรมของอัลลอฮ์เวลาไปที่นู่นนะก็ไปรับบัญชี แล้วยังต้องโดนสอบ และในสอบปากเราก็พูดไม่ได้นั่นเป็นความยุติธรรมที่อัลลอฮ์ได้มอบให้กับเบ่าของพระองค์ เพราะฉะนั้นจะไม่มีใครผู้หนึ่งผู้ใดที่ถูกอยุติธรรม นะครับ อัลลอฮ์บอกว่า ฟะมัยยะมันมิสกอละดัรเราะตินค็อยรอยยะเราะ ดังนั้นผู้ใดที่ทำความดีหนักเท่า ละอองธุลีเขาก็จะได้เห็นมัน อัลลอฮ์ยืนยันนะครับท่านพี่น้องครับอัลลอฮ์ยืนยันว่าใครที่ทำความดีแม้เพียงเล็กน้อย มองไม่เห็นว่าง่ายความดีที่มองเราอาจจะมองไม่เป็นแค่ฝุ่นเขาก็จะได้รับการตอบแทนณที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เล็กน้อยแต่จะมีผลตอบแทนณที่อัลลอฮ์ยืนยันอย่างนั้น เพราะฉะนั้นท่านพี่น้องครับนะครับ สิ่งที่อัลลอฮ์จะตอบแทนเรานะท่านพี่น้องนะอัลลอฮ์ตอบแทนหนึ่งความดีเท่ากับ10ความดีอย่างน้อยอย่างน้อย10ความดีจนกระทั่งมากกว่า700เท่า เป็นความดีที่ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ไว้ เพราะฉะนั้นส่วนที่อัลลอฮ์บอกในอายะห์สุดท้ายบอกว่า วะมัยยะมันมิสกอละซะรอตินชัรรอยะเราะห์ผู้ใดที่ทำความชั่วหนักเท่าผงธุลีเขาก็จะได้เห็นมันเช่นเดียวกัน เช่นเดียวกันนะครับใครที่ทำความชั่วแม้เพียงเล็กน้อยที่เขาคิดว่าไม่น่าจะโดน ไม่น่าจะโดนอัลลอฮ์จัดการ ไม่น่าจะโดนสอบสวนหน้าที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ ทุกอย่าง นะไม่ว่าจะเป็นความดีไม่ว่าจะเป็นความชั่วแม้เพียงเล็กน้อย ก็จะต้องถูกอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสอบสวน นั่นเป็นความยุติธรรม ที่ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมอบให้กับบ่าวของพระองค์เพราะฉะนั้นท่านพี่น้องครับท่านพี่น้องลองคิดดูนะครับ ความชั่ว หนึ่งบางทีได้ถึง700เท่าอย่างน้อย10แต่ความดี เราทำนะเท่าไหร่ได้ แต่ว่าความชั่วเราทำเท่าไหร่ได้เท่านั้น เพราะงั้นเวลาเอาไปชั่งบัญชีระหว่างความดีกับความชั่ว แล้วใครที่บัญชีความชั่วหนักกว่าความดีเนี่ย เหมาะสมเลยครับเหมาะสมแล้วที่จะโดนอัลลอฮ์จัดการเหมาะสมแล้วที่จะต้องโดนอาซาบ เพราะว่า ความดีอย่างน้อยได้เท่ากับ10นะความชั่วแค่หนึ่งเดียวแล้วน้ำหนักความดียังเบาอีกหรือน้ำหนักความดียังน้อยกว่าความชั่วกันนั้นหรือเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าน้ำหนักความชั่วมากกว่าความดีก็เหมาะสมแล้วที่จะโดนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจัดการเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในสภาพของวันกิยามะฮ์ที่อยู่ในซูเราะห์อัลซัลซะละห์ ซึ่ง มันเป็นสิ่งที่ เราต้องเรียนนะเพราะมันเกี่ยวเรื่องอะกีดะห์ เกี่ยวกับเรื่องศรัทธาว่าวันหนึ่ง นะเราจะต้องกลับคืนสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันหนึ่งเราจะต้องไปยืนต่อหน้าเอกของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในฐานะที่เป็น จำเลย ในฐานะที่จะต้องโดนอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสอบสวน เพราะฉะนั้นนะครับท่านพี่น้องครับ เราต้องเตรียมความพร้อม เราต้องเตรียมความพร้อมที่จะกลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตะซาวะดูฟะอินนะคอยรัซซาติตักวา ท่านหลาย จงสะสมเสบียงนะ สะสมเสบียงเสบียงที่ดียิ่งคือการยำเกรงต่อเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เรามาละหมาดวันศุกร์เราก็ได้ตระเตรียมเสบียงวันหนึ่งเรากลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเสบียงเหล่านี้ก็จะเป็นสิ่งที่จะช่วยให้เรานั้นรอดพ้นจากการลงโทษของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะกูลุกอลิฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อะซีมลีวะละกุมวะลิซาลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม